ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับผมบอลเองนะตอนนี้กำลัง ทำรายงาน ปลูก ต้นไม้นะ ตอนนี้นะครับ <laughs> ขุด
ขุดขุดขุด เอาขุดขุดขุดเอาขุดขุดขุด
โอ้ย เป็นในไมค์คราฟที่ไม่เหนื่อยเลยนะเนี่ย
เอาหาหาหาเผื่อพบแร่ธาตุเอา
ขุดกันเนี่ย
ขุดนะครับขุดขุดเอาขุดนะครับตอนนี้กำลังขุด อืม
ลึกประมาณเท่าไหร่
อืม
เอื้อแข็ง กูว่าสั่งให้ตอนฝนตกพอดีเลยนะแต่ตอนที่แรงๆนี่กูไม่สั่งนะ เออใช่แรงมันไม่มีน้ำเลย
<laughs> ปลูกต้นแรก
พอฝนตกเนี่ยเดี๋ยวหลังบ้านก็เดี๋ยวน้ำท่วมนะพอพอท่วมรากเน่านะ
พอปลูกต้นแรกเดี๋ยวมันก็ตายนะครับ
หลายเรื่องว่ะ โอ้ลึกพอแล้วมั้งเนี่ย ไปครับกดเสร็จ เอาต้นไม้ออกมานะ มันจะแทงไหมเนี่ยน้ำตรงนั้นเลย น้ำ เออ ถ้าถามว่าเคยปลูกต้นไม้อย่างนี้ไหมครับไม่เคย เออ แข็ง เอาออกก็ยาก เออโอ้ดินดินดิน
ชุ่มฉ่ำกลางสายฝน
โอ้ชุ่มฉ่ำมากเลย เย็นก็กลายเป็นไข้มากเลยนะ
โอเค
ตายแล้ว
อืม
โอ้ ตอนนี้ก็ กำลัง ใส่ดินอยู่นะ ดิน มือสกปรกหมดแล้วนะ โอ้โห โอ้โห เหมือนมีจอบอะไรไม่ใช่วะ ไม่เป็นไรนะโอ๊ยน้ำแดง
เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs>
ยิ้มสวยครับยิ้มสวยยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหล่อหน่อยยิ้มหล่อหน่อย โอ้โหหล่อโอ้หล่อจังเลย
โอ้ย โอเคนะเดี๋ยวค่อยมาเจอตอนปลูกเสร็จดีกว่า รู้สึกว่าตอนนี้ต้องการให้มันปลูกเสร็จเลยกัน กลิ่นดีมากเลยครับโอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาปลูกต้นไม้สองต้นนั้นนะครับ ก็อย่าลืมครับ โอ้โห ก็ปลูกต้นไม้เยอะๆนะครับโลกจะได้ไม่ร้อนนะ ที่ที่ปลูกนี่คือปลูกส่งครูนะ ก็ ดูมือเนี่ยครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับกด subscribe ให้ผมด้วยนะตรงนี้นะ ก็มารดน้ำต้นไม้ให้ผมด้วยนะใครอยู่ใกล้บ้านผมนะ ขอตัวไปล้างมือก่อนนะแต่คลิปนี้ก็ต้องขอจบที่คลิปเพียงเท่านี้คลิปนี้ต้องขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ